จูเนียร์ครับ
มาหนึ่งสองสาม Hello guys, my name is Junior. Today we're back at Junior Kabrin Run and look, we're at บึงหนองบอน and we're gonna feed the fishes and the birds. Alright, let's start. Boom! So cool. Go there! Telekinesis! We're gonna get a big boy and we're gonna ooh,
อู้ <laughs>
crow.
Big boy.
Hey, who wanna? Oh, hell.
<laughs>
น่าจะต้องให้กาด้วย We have to get to the crow.
แล้วมันกำลังมา
กาอยู่เนี่ย
ครับ
อ่ะ
กาจะสู้นกได้ไหมอะ
ได้มั้งนกสีขาว
<laughs> มันร้องแบบนี้เหรออ่ะร้องใหม่ดิ
ใช่
<laughs> งั้นเราไปดูปลากันเถอะ
ไป
อ่ะ
ไปดูอ้อม
ครับ โอ้เยอะมากเลย จุกูจุกู มันก็กลัวเราอยู่นะ เวลาเราเดินมา
ใช่แต่มันให้ทางเราที่จะไป
ครับ เราต้องมาอยู่ตรงก้อนหินนี่ไหม
มั้งที่คนไม่เราต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็โยนให้ปลาเลย
ปลา อืม
มาตามเรา
มายายจะให้มัน ให้ปลา
เข้าไปให้นกด้วย
ครับ
โอ้
อ๋อ ดูปลาใหญ่ครับ
นกนุ่มอ่ะ
วันนี้คุณยายพามาให้อาหารปลาแล้วก็มาเดินด้วยค่ะ
โอ้โหยังไง
ครับ เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงที่ก้อนหินนั้นจะได้ไม่ลื่นเนาะ ตรงนี้ค่ะ จะได้เห็นชัดๆ แกะยังไงล่ะครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคะ ไปดูกันค่ะ คุณยายเสียให้เบิ้งปลาเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ
I'm gonna get the bird too, I think.
จ้ะปลาใหญ่ค่ะ
เฮ้ยนกอะไรเป็นอย่างนั้นน่ะ
มีตะลุ่นบักดิกเกอ
เฮ้ยยังไงนกอะไรน่ะ
ฮะ ไหนครับ
เฮ้ย
อุ้ยนกมันป่วยครับ ไม่สบาย อู้ นี่แหละค่ะ ดูนะ โอ้ ตัวใหญ่มากค่ะ
อย่าพยายามจะให้นกแต่มัน นกมันแย่ง
ปลาดุก นี่ตัวคาแขน คาว่านี่แหละ พูดอะพูดอะค่ะ โอ้ย เด้อค่ะจูเนียร์มาดูปลาดิลูก
โอ้โห ปลายาวอ่ะ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยให้ปลา
ครับ
ปลายาวอ่ะ โอ้ my god น่ากลัว
ตัวใหญ่มาก
Oh my god Oh my mortality
มีสีทองด้วยดูสิ
โอ้
เห็นไหม
เฮ้ย
สีทองอ่ะ
Mortality วุบ
สีทองด้วยค่ะ
เฮ้ยกา <laughs> กาไปแล้ว โอ้
นี่แหละค่ะ อันนี้ จะเป็นปลาดุกค่ะ ปลาดุก บึงหนองบอนนี่จะเป็นปลาดุกจ้ะ แต่ถ้า หน้าวัดลานบุญจะเป็นปลาสวายค่ะเยอะ ตรงนี้จะเป็นปลาดุก ปลาดุก ตัวสีทองมี เนี่ยใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ
เอานกเอาเค้กด้วย
แบ่งนะเค้กอย่าให้ก้อนใหญ่นะลูก
ได้เนี่ยเอาแบบ
นี่แหละค่ะดูนะ เออ
โอ้ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
เห็นไหม คุณยายมันซ่อนปลา ดูนะคะ ใหญ่ค่ะ เนี่ย ใหญ่ค่ะคุณ
ระวังหน่อยนะ นกพวกเธอ ไป
นี่แหละค่ะ
ทางนู้น
ใหญ่เหลือเกิน
เมื่อกี้นกมันอยู่ตรงน้ำเนี่ย
ใหญ่
ไปเอานู้น อุ้ยกา เอาให้พวกกาด้วย
ตัวจริงนะคะ ตัวจริงนะไม่อยากเว้าเลย
กาแย่งไปแล้ว
เอ้ย นี่ค่ะ ยาวส่ำใดปลาดุก <laughs> ปลาดุกค่ะ นี่ ยาวมาก นี่ค่ะ
สนุกอะ โอ้โห
คุณยายบ่อยากเศร้าทายเลยเพราะว่า
เป็นราชาของนก
ตัวใหญ่ครับ
ยังไงเป็นราชินีของป่า
ปลา จูเนียร์เป็นราชาของนก
Crow. Oh, thank you.
Thank you.
No.
ให้อาหารปลาขอให้ อุดมสมบูรณ์ตลอดไป ให้อาหารปลาอาหารนก นะคะ อาหารเราหมดไปแล้วไปเราเข้าไปพักกันแล้วร้อนมากเลยค่ะ แต่ก็ ดีค่ะได้ให้อาหารปลาได้บุญด้วย ได้มาเดินด้วยค่ะ จูเนียร์ก็ให้อาหารนกค่ะ จูเนียร์ครับเราอยู่กับภาพนี้สวยครับ จูเนียร์ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนลูก
Make sure to like and subscribe and put the notification on. Make sure to share your friend or family. แป๊บเดียว wait.
เดี๋ยวแบ่งไว้ลูกเดี๋ยวเราค่อยให้อีกก็ได้เรามีหลายจุดที่จะไปให้อาหาร เหลือไว้ก่อน
Bye.
ไปเหลือไว้ลูก ไป พอแล้วเหลือไว้ก่อน เดี๋ยวไปเห็นกาอีกก็อยากให้อีก
เอาไปหา
คลิปนี้ก็
บ๊ายบาย
พอแค่นี้ก่อนนะคะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายกับหลานๆในเด้อจ้ะ แล้วก็ กดติดตามให้จูเนียร์เนี่ยค่ะเป็นกำลังใจนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายสวัสดีจ้า